안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นั่นเอง คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ในตอนนี้สื่อจากทางเกาหลีใต้ได้มีการรายงานออกมา แต่ไม่ใช่ข่าวเกี่ยวกับสัญญาของ Blackpink นะครับแต่เป็นการรายงานเกี่ยวกับข่าวเดทนั่นเองระหว่าง V จาก BTS หรือว่าแทยอง BTS และก็ JENNIE Blackpink นั่นเองนะครับในตอนนี้จากเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้รายงานข่าวกันว่าทั้งสองคนนะครับทั้ง JENNIE แล้วก็ทั้งแทยองนั้นได้ยุติความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว โดยสื่อเกาหลีใต้ได้บอกเอาไว้ว่าก่อนที่แทยองหรือว่าวีนั้นจะเข้ากรมในตอนนี้ทั้งคู่ JENNIE และวีได้ยุติความสัมพันธ์ลงเรียบร้อยแล้ว และก็ได้บอกต่อว่าทั้งสองคนนั้นกลายเป็นคู่รักกันเมื่อปีที่แล้ว และก็แบ่งปันความรักทุกอย่างความสุขความสนุกสนานต่างๆนะครับสวยงามมากๆในความรักของทั้งคู่ในฐานะของศิลปินไอดอลที่โด่งดังทั้งสองเลย และความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะว่าแฟนคลับของทั้งสองคนนั้นก็ถือว่ามีอยู่ทั่วโลกจริง ๆ เลยนะครับทั้งสองคนก็ผ่านต่างๆ เรื่องราวมากมายนะครับทั้งดีและก็ไม่ดีกระแสวิพากษ์วิจารณ์และคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจผ่านมาหมดแล้วแถมหลายๆคนยังเชียร์ด้วยว่าทั้งสองคนเนี่ยน่ารักกันมากๆ และก็เดินทางไปเที่ยวไปเดทไปกินข้าวอะไรด้วยกันเนี่ยแบบเปิดเผยก็มีนะครับอยู่หลายที่เลยทีเดียวแฟนคลับก็เชียร์แล้วก็ลุ้นอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันนานๆแต่ทุกครั้งเนี่ยก็มักจะถูกโจมตีจากเหล่าคนที่ไม่หวังดี หรือว่าคนที่ไม่อยากให้ทั้งสองคนคบกันนะครับเมื่อมีรูปที่ถูกแอบถ่าย หรือว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นมาและสื่อเนี่ยก็นำมาแชร์กันต่อ จากคนที่รักแล้วก็หวังดีที่ช่วย support ก็ยังมีคนที่คอยโจมตีวิพากษ์วิจารณ์อยู่เรื่อยๆ ทางสื่อได้บอกว่าเกี่ยวกับการเลิกราของทั้งสองคนหรือว่าการยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับทั้งสองคนนั้นเนี่ยมีทัศนคติที่คล้ายคลึงกันกับข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ แถมได้บอกต่อด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ออกมายอมรับแบบว่าพูดรายงานให้สื่อฟังเลยว่าเราสองคนคบกันแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะครับและก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลยจนในตอนนี้เนี่ยทางสื่อก็ออกมาบอกแล้วว่าทั้งสองคนนั้นตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ลง ปรับเปลี่ยนจากคู่รักหรือว่าคู่เดทนะครับเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนในวงการ และก็มีการประกาศออกมาก่อนที่แทยองนั้นเนี่ยจะเข้ากรมนะครับในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นั่นเอง ช่วงนี้ก็มีข่าวนี้ออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับทั้งการต่อสัญญาของ JENNIE ในนามของ Blackpink และก็ข่าวยุติความสัมพันธ์นะครับของทั้ง JENNIE และก็ V นั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับของ JENNIE และก็ V ที่เชียร์ทั้งคู่มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวออกมาจนถึงในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้สึกใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับบางคนเนี่ยก็อยากให้ศิลปินที่รักมีความสุขแล้วก็มีรักดีๆนะครับไม่เห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆหลายๆคนก็เลยเชียร์อยากให้คบกันนานๆ แต่เรื่องนี้ก็เป็นการตัดสินใจของทั้งสองคนเองนะครับ ดังนั้นเราในฐานะแฟนคลับเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่อยู่ข้างๆแบบนี้ support แล้วก็ให้กำลังใจศิลปินของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ JENNIE จาก Blackpink แล้วก็ V จาก BTS นะครับ กับข่าวการยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลงเรียบร้อย จากสื่อเกาหลีใต้ได้มีการรายงานออกมาในวันนี้นั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง